โดนโหนงแงด สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่ผมเจมส์เบ็ดบินจาก channel AjFrogTV อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาแนวกันหน่อยรีวิวรอกสปินจ้านะครับคือเจ้า Daiwa Luvias 2510 สายแงสประจำบ่อไอ้คำว่าแงสคืออะไรแงสก็คือเสียงคลิกเสียงที่มันลั่นมากๆขอโทษทีนะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ฟังโอ้โหโคตรดัง ดังมากนะครับซึ่งสายกระพงเนี่ยรู้จักแน่นอนนะครับพี่ Luvias นะครับตัวนี้คือ Luvias 2012 นะครับเบอร์ 2510 PE นะครับก็เด่นก็คือเสียงวิทที่มันแบบดังลั่นเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวผมขอไปลองรีวิวใช้นอกสถานที่ก่อนว่าการใช้งานเป็นยังไงเสียงมันแบบ ลั่นบ่อจริงไหมอ่ะไปชม อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มา test แงสนะครับ Daiwa Luvias มาเคาะหัว jig เล่นกัน เพราะเวท UL มาเป็นยังไงเดี๋ยวเราชมเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น หนอนยางชงตัวเล็กนะครับกับหัว jig 45 องศาอ่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมอีกทีว่าหัว jig แบบนี้มันเจ๋งยังไง เกี่ยวครับ ฟึบ สุบ นี่นะครับ นี่ให้อยู่ลักษณะนี้อ่ะรอชม test เบรกนะแงดนะ ใครอยากลุ้นเบอร์เปิดเบอร์นะครับตัวนี้ ใส่แงสลั่นบ่อ มา ไม่น่ามาไหวแล้วเราก็ร้อน อันนี้หมายเราโดนหว่านแหไปแล้วนะครับดังนั้นน้ำจะขุ่นมาก แล้วก็โดนสูบไปแล้วด้วย น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ คือจากเต็มขอบตรงนี้โอ้โหโดนสูบทีเดียว ก็น่าจะประมาณ เมตรกว่า ประเด็นคือปลามันยังตื่นอยู่ไหมนะครับ เอ้า มากัดข้างหน้า นี่ครับฟองพูดไปเลย ไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้วัดนี่ รู้ว่ามันกัดก็ได้ตื่นเต้นแล้วครับไม้แรก แดดก็ร้อนหลบแดดยังไงดีเนี่ย ปกติเราจะมาเย็นกว่านี้นะครับ กัด แล้วครับ เรายังไม่ส่งนาน โดนโหนงแงดแงด แงดแงดเป็นไงครับ เอ้ารุดโอ้โห เล่นเยอะไปหน่อยครับ <laughs> รุดเลย ใส่แงดนะครับใส่แงด เปิดเบรกอ่อนๆเลยเอาไฮอย่างเดียวครับคันเราอ่อนด้วยเลยวัดไม่อยู่ไม่เอาไม่รู้ว่ามันกัดก็โอเคละ มีกำลังใจ เมื่อกี้วัดเบาไปหน่อยนะครับ ลืมไปว่าคันอ่อนแล้วก็เบรกหวานด้วย สูบให้น้ำลดเพื่อหว่านแหนะครับ ยังไม่ได้จับปลา แล้วก็ทำให้มันเคี่ยวขึ้นเยอะเลย เหมือนปลากัด กัดครับ กัดข้างหน้าเลย สายวิ่งไหม เอ้า โหคาย ไอ้ป้าเอ้ยเราก็รีบวัดเฮ้ยเมื่อยครับ นั่งหลบแดดดีกว่า ปลามันจิบดีมากเลยนะครับแต่ว่ามันระแวงหมดแล้วมัน โดนแห่ กัดเนี่ยแหละใช่ หรือชนไม้วะ ฟองไม่ขึ้น ใช้คันอ่อนแล้วหล่อนไม่หมด คันนี้รู้สึกจะเวทแค่38นะครับอ่อนมาก ปกติก็ใช้กันแต่แบบ86 10 20อย่างนี้อันนี้ปลาแล้วแหละกัดใกล้ๆ คายไว้ซะด้วย ฟองขึ้นด้วยเนี่ย หาเอ้ยกัดแต่ข้างหน้าจริงด้วยน้ำมันขุ่นมันกัดยาก ลองเปลี่ยนมันก็ดีดีกว่า โดน เป็นไง เอาอีหลุด ไอ้ห่าเอ้ย
ก็คุณไม่วัดอะครับ
ก็วัดแล้วอะครับอ่อนให้บางไงเราเอาเบรกหวานๆ เราอยากฟังเสียงแงสเฉยๆ โอ้ย
เอาหลุด
ก็คุณไม่วัดอะครับ
ผมอ่อนให้ป้า
คันคุณก็แข็งกว่าผม เบรกคุณก็หนักกว่าผม
ไม่ผมจะลองฟังเสียงแกไงผมก็มี
ไหนล่ะผมไม่เห็นได้ยินสักแก๊กเลยคุณไม่อ่อนให้ปลาเลยอุ๊ยโดนเฮ้ยหลุด
นี่ไง
ตึกๆเลยเมื่อกี้ ดูฟองดีครับ อ้าวมันกันดี
เราเล่นแต้มกันเลยไหมนับแต้มกันเลยไหม
อ้าวได้หมด
ได้
แต่เบรกคุณต้องหวานเหมือนผมนะครับ
ได้
ฝากหมุนหน่อยดิติดผักบุ้ง
เลยแล้ว
ข้างล่างมันติดนั่นไง โอ้โหผู้ใหญ่ว่ะ เรียบร้อยแต่กล้องโดนทั้งหน้า
ก็เบรกหวานๆนะครับ
ผู้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ไม่ได้ใหญ่หรอกมันโดนทั้งหน้าเฉย หลุดละหลุดละหลุดละ
เบรกหวานๆนะครับเนี่ย
ครับผมยกขึ้นมาทีครับจะได้ตกต่อครับ ต้องโฆษณากระดี่ให้เขาไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะพอไหม
ไม่ใช่สปอนเซอร์
ดังนั้นกระดี่นะครับเดี๋ยวนี้เราตีกันบ่อยนะเพราะน้ำแห้งเข้าได้นะครับ กัด สองที สองทียังไม่โดนอีกอะเปลี่ยนเป็นเป้าสว่างสว่างหน่อยดีกว่า ตัวนี้มันมืดมันกัดไม่เห็น
เขาอ่านกระเป๋าครับ
อ้าว ผมกัดไม่โดนนะครับผมกัดโดนมันก็ได้ปลานะครับกลับมาตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวใหญ่น่าจะเป้าชัดขึ้นหน่อย รอบลอกเราช้าวะ มันไม่สายวะ ไอ้ตะกล้องมันใช้รอบ8อ่ะขี้โกงวะ ตีหิวน้ำแม่ง จะวัดอยู่ปะวะ นี่มีกัด โอ้โหแย่งปลากูแท้ๆ
เด็กหวานๆเนี่ยแกะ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 เลยโอ้
คือแบบ ไอตัวนี้มันไล่กัดกูมาเนี่ยตัวเนี้ย
ได้ที่สอง
วัดโถรอบมึงสูงกว่ารอบ8เฉยๆย้ำอีกทีกระดี่ตีกันบ่อยช่วงนี้สปอนเซอร์กระดี่เข้าได้นะครับ
กระดี่แต้มที่สอง
จ้ะกลับมาใช้ตัวเดิมนะครับเอาจริงแล้วมา
โอ้ย
เมื่อกี้หางพี่ขาดเฉยๆน้องมันเลยแบบไม่กัด โดน กอมึนๆ
โอ้โห
โดนครับทำไม่ตายผม
โคตรดังเลย
โอเคครับวันนี้เวลาน้อยเดี๋ยวก็ต้องไปยกรถ ไปซ่อมละ ก็ใครอยากได้ Luvias ก็มาลุ้นเบอร์กันเดี๋ยวติดตามสภาพเพิ่มเติมในสตูดิโอครับผมไปอ่ะกลับมาแล้วเป็นไงโอ้โหเวลาน้อยครับตกเล่นมาถึงครึ่งชั่วโมงจะเห็นว่าคลิกเสียงมันลั่นมากๆนะครับได้มาตัวหนึ่งตัวเล็กๆคลิกเสียงยังลั่นขนาดนั้นนะครับตัวนี้เป็นเบอร์2510นะครับมันจะครอบคลุมตั้งแต่งานกระพงวังนะครับการตกกระพงวังก็80ไร่100ไร่อย่างเงี้ยพื้นที่มันเยอะดังนั้นการจุสายเยอะเนี่ยสำคัญนะครับปูนลึกๆนะครับมีประโยชน์มากในการตกหมายกว้างๆนั่นเองนะครับเบอร์2510เนี่ยใส่สายได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับยังครอบคลุมไปถึงงานตกหมึกชายฝั่งอีกใครที่ชอบ ตกปลาหมึกชอบโศกโยอย่างเงี้ยใช้แขนคู่ก็เหมาะเลยนะครับเพราะว่า2510มันเป็นเบอร์ที่ครอบคลุมนะครับกระพงก็ได้หมึกก็ได้ชายฝั่งก็ได้นะครับเป็นรอกที่แบบ สุดจริงนะครับเนี่ยมือหนึ่งก็เป็นหมื่นนะครับและมือสองทุกวันนี้ก็ 5-6 พันนะครับวันนี้ต้องการแค่ไม่กี่ร้อยหรอกเพียงแค่คุณเป็นเจ้าของก่อนอื่นมาดูสภาพก่อนนะครับ รอกตัวนี้เดิมๆออกมาข้างนอกสวยนะครับดำทองนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามขาอะไรพวกนี้ก็มีบ้างนะครับตามสไตล์สีอะไรว่าเขาไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ตำหนิใหญ่ๆที่ผมอยากจะแจ้งเลยก็คือขอบสปูนนะครับอาจจะมีบุบบ้างนะครับเจ้าของเก่าน่าจะทำตก นี่นะครับมีบุบบริเวณนี้แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานเนาะเพราะสปูนมันลึก นะครับขนแมวอาจมีบ้างแถมของแต่งนะครับเสากระล้อมเดคเกอร์กับ knob เดคเกอร์นะครับนี่ อันนี้หลวมนิดนึงเดี๋ยวลองไขกันดูนะอันนี้เสียง knob นะที่มันกึ่ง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 นะเนี่ยผมยังไม่ได้ไขนะครับ ลื่นๆเนียนๆนะครับแต่อ่านไม่เท่าของใหม่นะครับสวยๆไม่มีกล่องนะมีแต่ตัวรอกผมพูดเลยมือสองตามตลาดขายกัน 5-6 พันต้องมีนะวันนี้นะจากการไป test แล้วผมว่าสภาพใช้งานกันอีกยาวๆเปิดให้ลุ้นกันเปิดให้ลุ้นเบอร์กันเป็นเบอร์ชุดครับเพียงชุดละ555 บาทนะครับท่านฟังไม่ผิด555มีโอกาสได้ลุ้นรอก Daiwa Luvias แต่งเต็มหล่อๆตัวนี้นะครับสายกระพงเขารู้กันผมไม่พูดเยอะหรอกเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยรีวิวรอกสปินใช่ไหมหลายคนเลยไม่รู้จักสปินเทพสักเท่าไหร่นะครับ FC ผมรู้จักส่วนมากจะ DC ใช่ไหมอันนี้ก็คือ1สปินเทพที่ควรจะมีเก็บไว้ในกุนะครับคือ Daiwa Luvias 2012 นะครับย้ำอีกทีใครสายกระพงอยากได้ลุ้นเบอร์กันครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์อ่านข้อความทำนองว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกเทพครับเราก็สามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้าจุดสำคัญอยู่คำว่างวดต้องตรงกับ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับเพราะว่าจะออกแล้วผมอัดคลิปวันที่ 13 แล้วอ่ะ ตัดคลิปจะลงทันไหมคืนนี้นะครับก็หวยออก 16 อ่ะก็มาจองให้ทันนะกันเพราะว่าแค่ 2 ชุดนะครับ ลุ้นเลขท้าย2ตัวล่างนะครับแต่ใครคลิกลิงก์ไม่เป็นก็ มาที่เฟซนะเจมส์ครับเฟซนี้ รายุบุญนวลนั่นเองก็อยากให้ท่านมาลุ้นสปินเทพกับเขาบ้างนะครับเราเปิดแต่ PC เทพเทพเหยื่อเบาอะไรอย่างนี้มารู้จักสปินเทพสักตัวก็ยังดีนะครับสุดท้ายนี้ใครอยากให้เอารอกสปินเทพๆมารีวิวก็ขอกดถูกใจกันให้กำลังใจกันสัก500ไลค์นะครับผมจะหาสปินเทพๆมาพูดให้มากขึ้นเพราะช่องเราไม่ค่อยได้รีวิวสปินเลยวันนี้ไปละกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจมด้วยไปละคอมเมนต์แรกจากเหยื่ออย่าลืม sub สวัสดีจ้า